กระเป๋า tote bag ใบใหม่ของ Rary Movement ต้องได้สร้างตำนานอีกบทแน่นอนให้เลยว่าใบเนี้ยน่าจะเป็นกระเป๋า
ยน
tote ที่ practical ที่สุดในซีซั่นนี้
มา
ดูโพสต์นี้ให้จบประกอบการตัดสินใจ แค่เจอโลโก้เข้าไปก็จบแล้ว
จบที่กระเป๋าเงินพร้อมจ่ายอาล้อเล่น
คือจินตนาการภาพตามนะ ถ้าสาวเป็นคนที่มีหลายกิจกรรม ต้องการกระเป๋าไซส์ใหญ่ที่ใส่ของได้ทุกอย่าง ใบนี้จะตอบโจทย์สาวมากๆ skin สีเอยใดยังสวยเหมือนเดิมตัว
ส และ
big bag ก็มีโลโก้ Rary Movement แบบนี้ส่วนที่เป็นหนังทางฐานแล้วก็หูเป็นหนังวีแกนพอมาประกอบรวมๆกันก็คือสวยมาก
แล้ว ซึ่ง
แล้วถ้าใครมีกระเป๋า Rary สองใบแบบเรา เอาเป็นว่าเรารู้กันว่าใบที่สามนี้ก็ต้องมีเหมือนกัน พอน้องไซส์ใหญ่จุใจจริงๆ คิดสภาพนะ ถ้าวันไหนไปออฟฟิศแล้วอยากเอาผ้าห่มไปด้วยน้องใส่ได้อะและคำถามที่ค้างคาแล็ปท็อป
ค่ะ
สิบห้า นิ้วใส่ได้ไหมคะ ได้แบบเหลือๆจ้า แคมเปญกระเป๋าย้ายบ้านชนะ ก็ยกให้กับ tote bag รุ่นใหม่ของ Rary Movement ใบนี้เลย เริ่มครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลองสะพายให้ดู
มา
ส่วนตัวนะคือรู้สึกว่าถึงแม้ว่าน้องจะไซส์ใหญ่อะแต่สะพายขึ้นมามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเถอะทะนะสายสะพายข้างแขนก็คือทิ้งไว้กำลังดีมาก
แต่ สาย
เอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมแล้วต่อคิวรอวันที่
จบ
สิบเก้า นี้เลย พอน้องใบนี้คือ is a must ของซีซั่นนี้ ใครกดทันก็มาอวดกันหน่อยนะ